ทุกคนรู้ไหมคะว่าโรคแอนแทรกซ์เนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงติดจากสัตว์สู่คนน้อยลง ถ้าไทยเรายังมีแร้งอาศัยอยู่
หุ้นไทย หุ้นสหรัฐ ทีเฟกซ์ กองทุน เริ่มต้นเทรดกับเรา save ต้นทุนให้คุณตั้งแต่บาทแรก ครบจบเรื่องลงทุนที่ Liberator
แร้งหรืออีแร้งนะคะเป็นสัตว์ตระกูลนักล่าค่ะ แต่ว่าการล่าของพวกมันเนี่ยจะแตกต่างกับการล่าในรูปแบบของสัตว์ตัวอื่นๆนะคะ ตรงที่ว่ามันจะล่าก็ต่อเมื่อสัตว์ตัวนั้นเนี่ยตายลงซะเอง หรือรอให้นักล่าตัวก่อนหน้าเนี่ยกินอิ่มก่อนพวกมันถึงจะค่อยเข้าไป enjoy eating ซึ่งการกินซากสัตว์ตายแล้วของแร้งเนี่ยแหละค่ะเลยทำให้พวกมันเนี่ยมีฉายาว่าเป็นเทศบาลประจำผืนป่าหรือว่าเป็นกรมอนามัยก็ได้ บางคนถึงกับยกย่องเลยนะคะว่าการที่ป่าไม่มีแร้งเนี่ยก็เหมือนกับขาดกรมควบคุมโรคไปเลย แร้งค่ะมีจะงอยปากที่หนาและก็แข็งแรงมากนะคะ สามารถฉีกเอ็นและก็ผังผืดเก็บกวาดซากได้อย่างสะอาดหมดจดทุกซอกทุกมุมเลย และที่สำคัญก็คือกระเพาะของแร้งค่ะมีความสามารถพิเศษนะคะ ตรงที่มีกรดเกลือค่ะ หรือว่าตามโพสต์หมอหม่องบอกเลยนะคะ ก็คือมีกรดไฮโดรคลอริกค่ะ เทียบเท่ากับน้ำยาล้างห้องน้ำเลย การย่อยของมันเนี่ยจะช่วยลดการแพร่กระจายของโรคในสัตว์ป่าได้นะคะ อย่างเช่นโรคปากเท้าเปื่อย โรคพิษสุนัขบ้า โรคแอนแทรกซ์ และก็โรคอื่นๆอีกมากมายเลย ดังนั้นค่ะเมื่อก่อนพอมีวัวควายหรือว่าสัตว์ป่าล้มนะคะ แร้งก็จะคอยทำหน้าที่เข้าไปเก็บกวาดอย่างรวดเร็ว และก็ช่วยให้เชื้อโรคเนี่ยถูกกำจัดออกไปอย่างมีประสิทธิภาพตามธรรมชาตินั่นเอง อีกทั้งแร้งค่ะยังเป็นตัวชี้วัดอย่างดีเลยนะคะ หากที่ไหนมีแร้งที่นั่นย่อมอุดมสมบูรณ์ แต่น่าเสียดายค่ะที่ไทยเราเนี่ยสูญเสียพวกมันไปจนหมดแล้ว ในอดีตค่ะไทยเราเคยมีแร้งอยู่ตามธรรมชาติทั้งหมด ห้า ชนิดด้วยกันนะคะ โดยมีแร้งประจำถิ่นเนี่ยอยู่ สาม ชนิดด้วยกัน ก็คือพญาแร้ง แร้งเทาหลังขาว แล้วก็แร้งน้ำตาลนะคะ ส่วนแร้งอพยพเนี่ยก็จะมี สอง ชนิด คือแร้งสีน้ำตาลหิมาลัย และก็แร้งดำหิมาลัย โดยปัจจุบันนะคะ แร้งประจำถิ่นไทยค่ะ มีสถานะถูกจัดเป็นสัตว์สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยแร้งกลุ่มสุดท้ายที่เคยพบนะคะ ก็คือเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วในเดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ กลางป่าห้วยขาแข้ง ขณะที่พญาแร้งกลุ่มสุดท้ายเนี่ยกำลังจิกถึงซากเก้งอยู่ ซึ่งซากเก้งเหล่านั้นเนี่ยก็คืออาหารมื้อสุดท้ายของพวกมันนะคะ เพราะว่าซากเก้งดังกล่าวเนี่ยเป็นกับดักของนายพรานกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่ใส่ยาเบื่อเอาไว้ข้างใน เพื่อหวังว่าเสือเนี่ยจะมากิน แล้วก็เอาหนังเสือไปขายให้กับนายนะคะ แต่ว่าโชคร้ายค่ะ ที่ซากนั้นเนี่ยถูกพบโดยพญาแร้งเสียก่อน และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายในบันทึกของแร้งเมืองไทยนั่นเอง แต่ สามสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ คนหลายคนหมดหวังไปกับเรื่องแร้งแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีคนกลุ่มหนึ่งค่ะที่ยังไม่ยอมแพ้ พยายามหาวิธีฟื้นฟูประชากรแร้งให้กลับมาอีกครั้งค่ะ เป็นความร่วมมือกันของ สี่ องค์กรใหญ่นะคะ คือองค์กรสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมูลนิธิสืบนาคะเสถียรค่ะและในที่สุดนะคะพวกเขาก็สามารถเพาะพันธุ์พญาแร้งในกรงได้สำเร็จ โดยลูกพญาแร้งตัวแรกของไทยนะคะเกิดขึ้นในปีพศสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี่เองค่ะ ณ สวนสัตว์โคราช หลังจากนั้นค่ะประชากรแร้งก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ยังคงอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ หากใครสนใจอยากจะติดตามเรื่องพญาแร้งเมืองไทยเนี่ยก็สามารถไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เพจพญาแร้งคืนถิ่นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การระบาดของโรคแอนแทรกซ์ในปัจจุบันที่จังหวัดมุกดาหารของประเทศไทยนะคะ เรายังคงไม่ทราบสาเหตุนะคะว่าต้นตอของการระบาดเนี่ยมาจากไหนกันแน่ และอีกอย่างวัวที่เขากินกันเนี่ยก็เป็นวัวเลี้ยงไม่ใช่วัวตามธรรมชาติ ดังนั้นเรื่องนี้แร้งก็อาจจะช่วยได้ไม่มากนักนะคะ แล้วคุณล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ เคยเห็นแร้งครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ หรือว่าเคยเห็นแร้งไทยตัวเป็นๆบ้างไหม ก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนมาแชร์กันได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะสามารถติดตามเรื่องราวข่าวสารด้านสิ่งแวดล้อมทั่วโลกได้ทุกช่องทางของทาง Spring News และเว็บไซต์ สปริงนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช KeepTheWorld เมื่อโลกไม่ได้หยุดพัก เราจึงต้องรักโลก